ทำไมไม่ไว้ใจกันล่ะ ทำไมไม่ไว้ใจอ่ะทีมงานอ่ะ
โอ้เม็ดเยอะมากอ่ะ เม็ดเยอะมากทีมงาน
แล้วไม่เลือกไว้ใจข้อที่แล้วทำไมวะ
เออแล้วโอ้ยเจ็บปวดอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่า ถือว่า
เลยเหรอ
ขอโอกาสได้ไหมแบบกติกาดีเผลอ
วัดกันที่ข้อสุดท้ายเหรอ
วัดกันที่ข้อสุดท้ายอยู่แล้วเนี่ยมันมีห้าลูก
วัดกันข้อสุดท้ายเลยไหมครับ
โอเค
ได้
ขอโอกาส
อันนี้ตัดสินแทน
ตัดสินเลย
ทีมงานทั้งหมดเลย
ครับผม
นะฮะตัดสินให้ว่าวัดที่ข้อสุดท้ายถ้าตอบถูกเขาเลี้ยงคุณ
ครับ ครับ
ถ้าผิดคุณเลี้ยงเขา
ผม
ครับ
เออ
ผมผมเลี้ยงไปกลับจากเหนืออีกรอบเลยครับ
ว้าว
อันนี้คือคุณคนเดียว โอเค
เออ
ตายละ
เอาล่ะและลูกสุดท้ายครับมาฮะ
โอ้โห เอาอะ
คุณเคยดูโปเกมอนเปล่า
ผมเคยดูโปเกมอน
โปเกมอน
แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยโดเรมอนชัวร์ ข้างในมันอะโดเรมอน
ข้างในเป็นโดเรมอน
หรือคิตตี้เลยแล้วตรงนั้นอะเราอย่าไปเชื่อใจเขา
แต่โดเรมอนมีโอกาสสุด
มีโอกาสเพราะว่าเขาจะเล่นให้คนเข้าใจง่าย เขาคงไม่เอาโคนันหรอก
ถ้าเธอถ้าถ้าถูกเนี่ยคือ เราโคตรเก่งเลยนะ
โคตรเออ
โคตรเก่งแบบ
คิดเอาต้องรีบตอบแล้วเพราะตอนนี้ข้างหลังเปลี่ยน ซี จี สนุกแล้ว นะฮะเผลอๆโดเรมอนถูกแล้วแต่เขาเปลี่ยนกลับอยู่
โห โดเรมอนโดเรมอนครับ โดเรมอนครับ
ซื่อสัตย์นะครับ
อย่า